สวัสดีครับ แฟนคลับยูโร แฟนคลับฐิสา และแฟนคลับยูทินะครับ หรือว่าท่านอื่นๆที่อยากจะติดตามเรื่องราวต่างๆนะครับ เชิญเข้ามานะครับ มาคุยกับผมมาสนุกร่วมกัน มาดีใจร่วมกันมาลุ้นร่วมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะ หัวข้อคืออะไรครับ บางคนก็บอกว่าทำคลิปซ้ำไปซ้ำมาหรือว่าอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ผมไม่แคร์ เพราะว่า ผมเชื่อว่าสมมติฐานของผมถูกนะฮะ ก็คือคนที่ เขาดูในโลกยุคใหม่ YouTube เขาต้องการดูแต่ประเด็นที่เขาสนใจ แล้วจะซ้ำจะ แตกต่างไปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เขาชอบเขาก็อยากจะดูนะครับอ่ะ รอดูต่อไปนะครับ แล้วก็เมื่อเมื่อวานผมกะจะเริ่มทำคลิปเพราะมีท่านหนึ่งเขาก็จริงๆเขาเป็นแฟน เอฟ ซี ฐิสามานานนะครับ แล้วก็เขียนอะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็ลองไปซาวเสียงดู คือก็จะมาแฟนสับแฟนคลับที่ไม่ได้แสดงความคิดเห็นทั้งบวกและลบเนี่ย อันนี้เราไม่รู้นะ แต่จากยอดที่ดูผมก็คิดว่าแฟนคลับ จำนวนหนึ่งจำนวนไม่น้อยเลยแหละ เพราะว่ายอดก็หลักพันตลอดนะฮะ อยากจะดูอ่ะแต่โอเค อันนั้นตัดไปก่อนอ่าแต่แฟนคลับที่ active เนี่ยนะ ผมก็ลองไปซาวเสียงดูก็มีตอบกลับมาหลายคนนะครับอ่า ผมก็เลยคิดว่าแฟนคลับเหล่านี้น่าจะมีมากกว่า แล้วก็ผมก็จะให้น้ำหนักกับแฟนคลับเหล่านี้ค่อนข้างมากนะครับอ่าโดยเฉพาะมีมีมาสามคนนะฮะเขาก็ถามถึงนะฮะ ก็คือคุณมณิสลาสิริวิทยานุวัฒน์นะครับ ก็ขอบคุณคุณมณีสลามากนะครับ แล้วก็ นะครับมีอีกหลาย ๆ ท่านนะครับที่แบบว่า มานะครับอ่าอย่างเช่นอย่างเช่นนะครับ อ่าคุณชยาดาเพชรคำดีนะครับ อันนี้ก็มาค่อนข้างที่จะแบบจะต้องให้อยากให้ผมทำนะ คือพูดแบบนี้ผมยิ่งยิ่งมีกำลังใจมากๆเลยนะครับเออแล้วเขาก็บอกยินดีต้อนรับการกลับมาของผมนะครับอ่าเขาบอกงี้ ส่วนตัวชอบคู่ยูโรฐิสามากมาย มากๆเลยค่ะ แอบเชียร์อยากให้เป็นแฟนกันจริงๆ นอกจอค่ะ ส่วนใครไม่ชอบก็เขาบอกว่า <laughs> อันนี้ผมก็พูดได้ซอฟต์หนึ่งว่าเออก็ก็ไปดูคลิปอ่าที่ช่องอื่นอะไรประมาณนี้ครับผมก็ไม่ถึงขั้นต้องอย่างนั้นนะไม่ชอบแต่ถ้าอยากดูก็ดูได้นะครับอ่าจะเมนก็ไม่เป็นไรครับเมนเมนมาครับผมยอมรับความเห็นต่างที่ผมบอกนะครับอ่าทีเนี้ย ทีเนี้ยคุณมณีสลาเนี่ยนะก็มี ความเห็นอันนึงน่าสนใจมากนะครับอ่าผมขออ่านนะขอเวลานิดนึงแล้วเดี๋ยวจะจะไปวิเคราะห์ต่อนะฮะจริงๆมันก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับคือจะพูดถึงว่า เราควรจะเชียร์ นอกจอ ด้วยหรือเปล่าไงเพราะอย่างอย่างคนคุณก่อนหน้านี้เขาก็ไม่อยากที่จะให้ผมเชียร์นอกจอนะเขาบอกว่า อ่าผมยกตัวอย่างมาแค่ประโยคเดียวนะฮะอย่าไปพูดถึงเขาเยอะเพราะว่าแล้วก็ไม่ต้องไปว่าเขาเพราะว่าเขามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นนะครับ การพูดในเชิงฐิสามีอะไรมากกว่าในกกอไผ่น้องเสียหายค่ะนะฮะเขาเขากลัวตรงนี้ไงผมกลับมองว่าโลกยุคใหม่เปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็ หลายๆเรื่องเนี่ยนะ อ่ะยกตัวอย่างอย่างเรื่องสัมปทานหัวใจเนี่ยนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยนางเอกจะต้องแบบ เป็นสาวโสดถูกไหมครับแต่เรื่องสัมปทานหัวใจนี่ไม่ใช่นะยิ่งถ้าคุณไปอ่านนิยายเนี่ยโห แบบคือแบบอ่าไม่ได้สวยหรูไม่ได้มุงมิ้งเหมือนในในหนังที่เขาให้คุณเวียหรือแล้วคุณไปดูเวอร์ชันแรกๆที่สี่เหลี่ยมกับอะไรนะจอและตนาเวโรจน์เล่นเนี่ยนะไม่ได้มีมุงมิ้งอะไรขนาดนี้นะเขากลับทำให้ดูละมุนละไมแล้ว อ่าคุณฐิสาก็แบบว่า ดังขึ้นมาระดับแบบว่าเออแบบคนชอบ เอฟ ซี เยอะนะ ก็ก็เพราะเรื่องนี้เห็นไหมก็ไม่เขาก็ไม่ได้เป็นอ่าเขาก็มีลูกแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นไงเพราะฉะนั้นผมว่าความรู้สึกของคนยุคปัจจุบันเนี่ยแตกต่างไปแล้วนะครับนะผมมองอย่างนี้เลยนะต่อให้คุณฐิสาเนี่ยผมทำเนี่ยนะ อ่า แล้วผมก็ย้ำไปเสมอว่าการที่เขาจะชอบก่อนไม่ผิดนะแล้วผมกลับมองเป็นความน่ารักนะแล้วแล้วผมกลับชอบผู้หญิงที่ ที่ชอบผู้ชายก่อนเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะมันแสดงถึงความมั่นใจของเขามันแสดงถึงพลังของเขาจะผิดตรงไหนอ่ะทีนี้ผมอธิบายในเชิงของว่าทำไมผู้หญิงชอบผู้ชายก่อนถึงผิดอ่าคุณรู้ไหม คือผมค่อนข้างจะเชื่อในทฤษฎีของพวกแบบชาญดาวินนะฮะผมไม่ได้นิยมตะวันตกทั้งหมดนะแต่ผมก็เชื่อเรื่องของ อ่าการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนะคืออธิบายแล้วเดี๋ยวยาวง่ายๆคือ อ่าคนยุคโบราณเนี่ยนะความสัมพันธ์หรือการเมืองหรือเรื่องอื่นมันยังไม่เขายังไม่มั่นคงไงเขาต้องการที่จะให้มีปัญหาน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นผู้หญิงจะต้อง อ่าอยู่กับบ้านไงแล้วก็แบบอ่าคล้ายๆว่าแบบยังไงอะคือเขากลัวว่าถ้าผู้หญิงไปมีชู้หรือว่ามีมีมีผู้ชายหนึ่งท้องไม่มีพ่อก็ลำบากแล้วถูกไหมครับสองถ้าเกิดว่าอ่ามีมีความสัมพันธ์อื่นๆเนี่ยก็จะการทะเลาะวิวาทอะไรต่างๆเนี่ยนะก็จะมีปัญหาไงคือหลักการของการอยู่รอดคือคือ ลูกต้องได้รับการดูแลครอบครัวต้องอยู่รอดอ่าแต่ณปัจจุบันเนี่ยนะการสืบเผ่าพันธุ์ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญอีกต่อไป เพราะหนึ่งประชากรโลกเยอะนะเออช่วงหลังเนี่ยเอางี้ต้องต้องเล่าก่อนว่า ในยุคร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยนะประชากรโลกได้เติบโตมาอย่างรวดเร็ว โอกาสที่จะประชากรจะลดลงแบบพวกภาพเนี่ยนะมันมีน้อยแล้วนะเอายุคยุคยุคร้อยปีก่อนนะเพราะอะไรเพราะการแพทย์ได้เจริญคือยุคโบราณเนี่ยประชากรโลกมีสิทธิ์เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เพราะอะไรทำสงครามนู่นนี่นั่น เขาต้องทำทุกวิถีทางทำไมคนถึงต้องมีลูกเยอะเพราะว่าอัตราการตายเยอะไงเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่ออยู่รอดไงแล้วเขาก็ต้องควบคุมในส่วนที่เป็นผู้หญิงไม่ให้ไม่ไม่ให้เกิดการแบบเอ่อท้องก่อน ก่อนวัยอันควรหรือว่าอะไรอื่นๆไงแต่ณวันนี้ทำไมสังคมถึงเปลี่ยนไปเยอะบางคนไปพูดเรื่องศีลธรรมผมไม่เห็นด้วยผมมองว่าเพราะหน้าที่ในการในการมีลูกสืบหลานเนี่ยไม่ได้สำคัญเหมือนเดิมแต่ตอนนี้เริ่มมาสำคัญแล้วเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาอยากที่จะให้ประชากร อ่า ไม่ลดลงถูกไหมครับแต่ถ้าเทียบกับอดีตเนี่ยถือว่าประชากรเราเยอะกว่าอดีตเยอะมากนะแล้วก็ เราไม่มีการทะเลาะกันคุณดูดิคือคือสุดท้ายคนนั้นเลิกคนนี้คนนี้อะไรมันไม่ได้มีทำให้สังคมวุ่นวายไงเพราะเสถียรภาพของสังคมในยุคก่อนกับยุคปัจจุบันมันแตกต่างกันยุคก่อนอ่ะคนอาจจะวิจารณ์การเมืองผมขอนอกเรื่องนะ แต่ผมว่าผมไม่เห็นด้วยที่มามองว่ากฎหมายในเมืองไทยไม่นั่นไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยอาจจะมีบางส่วนแต่โดยหลักใหญ่ใจความ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำให้สังคมอยู่รอดได้นะแต่ผมไม่อยากจะไปลงดีเทลเยอะ คุณลองดูยุคก่อนเนี่ยนะถ้าคุณศึกษาประวัติศาสตร์จริงไทยหรือหรือทุกประเทศอ่ะโอ้โหแบบการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลมันทำได้แบบคนไม่กี่มือกบฏปุ๊บก็มีปัญหาแล้วโหเยอะมากนะอ่ะถ้าคุณเอาแบบไทยๆคุณลองดูเรื่องอ่ะประวัติศาสตร์อยุธยาหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะโอ้โหแบบนั่นแหละอ่ะประมาณนี้ผมก็เลยมองว่าไม่ผิดนะคุณฐิสาไม่ผิดนะแต่ว่าโอเคน้องเขายังสงวนท่าทีเขาอาจจะคิดแบบเก่าแต่ว่าผมมองว่าเขาเปิดมากขึ้นนะอย่างล่าสุดดูคลิปสัมภาษณ์เนี่ยนะเขาก็บอกว่าเขา เขาเปิดใจ เออมากขึ้นนะ อ่ะเดี๋ยวนะขอขอกลับไปของคุณมณีสลานิดนึงนะฮะที่ที่เขาพูดถึงเนี่ยนะผมว่าเนี่ยอันนี้เป็นจุดอันนึงที่คือแฟนคลับมาให้กำลังใจผมเนี่ยอยากให้ทำเนี่ยอันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะแต่ความเห็นของเขาเนี่ยดีมากอ่ะผมอ่านให้ฟัง ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ทำคลิปน้องยูน้องทิ โดยส่วนตัวแล้วชอบมากค่ะเพราะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคู่นี้มากมายไม่ว่าจะเป็นรักชมชอบด่าแซะหรือเชียร์ซึ่งความคิดเห็นต่างเหล่านี้คือเสียงสะท้อนว่าคู่นี้ได้รับการตอบรับมากน้อยแค่ไหน และผู้คนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับพวกเขาบ้าง คนที่ดูหรือ เอฟ ซี ของทั้งคู่ต้องมีวุฒิภาวะแยกแยะให้ออกว่าเรื่องไหนคือเรื่องงานเรื่องไหนคือเรื่องส่วนตัวค่ะเสียดายค่ะที่อาจารย์จะไม่ทำแล้วจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณและขอเป็นกำลังใจอาจารย์ถ้ามีโอกาสกลับมาทำนะคะจะรอค่ะรักน้องยูน้องทิค่ะอันเนี้ยมันก็เขาก็มีไอเดียเดียวกับผมคือแสดงความเห็นอย่างเสรีถามว่าผมเชียร์ไหมผมเชียร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมไม่ได้คิดว่าจะเขาจะเสื่อมเสียอะไรนะครับนั่นแหละค่ะคือมันอาจจะเป็นความเห็นต่างนะครับว่าอืม คือยังไงผมกลับมองเป็นมุมน่ารักนะเออเพราะว่าอ่าคุณฐิสานะ ต่อให้เขาจะแบบแสดงท่าทียังไงมันก็ถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของผู้หญิงไอ้ของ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 แบบทั่วๆไปนะฮะแล้วก็ผมยังเชื่อว่าการที่ผู้หญิงชอบผู้ชายก่อนหรือไม่ก่อนหรืออะไรแบบนี้มันไม่ได้สำคัญไงคือผมไม่มีการเรียงลำดับความสูงต่ำใครจีบใครก่อนอะไรจะผิดจะอะไรเงี้ยผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะผมคิดแค่ง่ายๆครับ เป็นแฟนกัน แล้วอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข โอเคแล้วนะอันนี้นี่คือสิ่งสำคัญนะผมผมมองไปที่แก่นตรงนี้เลยว่า นี่เป็นส่วนสำคัญ นะครับส่วนล่าสุดเนี่ยอ่ะแล้วเขาก็บอกให้ผมไปดูว่าเขาอ่า ไปดูคลิปกับพระเอกคนอื่นนะผมก็ต้องขออภัยนะที่ผมดูแต่ผมก็ดูแต่น้องเข้มแหละมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงแต่อย่างที่ผมบอกหลายครั้งนะคนก็จะมองว่าโอ้ก็เนี่ยดีไม่ดีเทียบกับยูโรไม่ไม่ไม่ต้องเทียบครับมันอยู่ที่เหมาะไม่เหมาะนะแล้วผมมองว่าเออมันก็อาจจะดีเพราะเขาก็ไปกับคุณมุกมุกดานี่ได้ดีนะเออถึงแม้ตอนนี้เป็นอุปสรรคซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปแต่ว่าโอเคผมก็จะไม่มาพูดในนี้นะครับนั่นแหละผมก็เลยคิดว่า จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ ก็ ถือว่า เป็นอะไรที่ดีอ๋อผมเห็นเขาไปเล่นทายนะทายอะไรกันต่างๆก็ดูมุงมิงมากนะคะในร้านอาหารเกาหลีก็มันมากกว่าผมมองยังไงก็มากกว่าแต่จะผิดจะถูกอันเนี้ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ไปดูเอาเองแล้ว เหมือนกับว่า เขาคือคนนั้นเขาก็อาจจะมองว่าผมไม่แยกแยะหรือว่าไม่ได้เทียบกับพระเอกคนอื่นแต่อันนี้ไม่ใช่ผมเห็นคนเดียวไงคนอื่นก็เห็น แน่นอนคนอื่นเห็นก็อาจจะเห็นผิดก็ได้นะฮะแต่ว่าโอเคอย่างน้อยเราก็มีคนเห็นด้วยกันมากระดับหนึ่งนะ แล้วก็เชียร์กันต่อไปนะฮะอ่ะทีเนี้ยประเด็นมาถึงที่คำถามนะไม่รู้ว่าคนจะอยู่ดูจนถึงจบนะคำถามของผมคือนะอ่ะกดหนึ่งหรือกดสองนะ หรือกดสามอ่ะมีมีมีสาม choice เหมือนเดิมนะอย่างคราวที่แล้วเนี่ยนะ choice ที่ชนะนะไม่รู้เข้าข้างตัวเองหรือเปล่าคือ choice ที่มองว่ายูกับทิก็ก็ก็ชอบด้วยกันทั้งคู่ถูกไหมฮะเออแล้วแล้วแล้วเราก็เชียร์ถูกไหมฮะอ่า งวดนี้ก็จะมีสาม choice นะครับ choice ที่หนึ่งก็คือให้เชียร์แค่ผลงานในจอนะใครคิดว่าให้เชียร์แค่ผลงานในจอ กดหนึ่งนะครับอ่า choice ที่สอง ให้เชียร์ เชียร์ไปสุดริมที่ประตูเลยเชียร์นอกจอด้วยในจอด้วยกดสองนะพร้อมเหตุผลก็ดี choice ที่สามนะ ก็คือว่า แล้วแต่เลยใครจะเชียร์ในจอใครจะเชียร์นอกจอหรือใครจะเชียร์ทั้งคู่แล้วแต่อิสระนะ freedom นะ จริงๆเนี่ยนะหากจะหักปากกาเซียนผมอยู่อันสามนะเพราะผมให้อิสระ นะแต่ถ้าในทางส่วนตัวนะอันนี้ในในในทางนะของคนจัดและในฐานะของนิสัยของผมเนี่ยผมก็จะชอบอิสระเออใครอยากทำอะไรทำนะแต่ในทางส่วนตัวเนี่ยผมสองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมชอบฐิสาแล้วก็อยากจะให้เขามีคู่นะแต่ ย้ำนะครับผมไม่ได้อยากให้เขามีคู่แบบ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 พวกป้าข้างบ้านที่แบบบางคนที่เขาบอกว่าอ่ะขี้อ่ะเผือกเยอะอะไรเงี้ยจะไปเจ้าคิดว่าไม่ใช่ผมคือไม่ได้สายเผือกสายเชียร์ แตกต่างนะฮะสายเชียร์คือเชียร์อย่างเดียวนะครับส่วนเขาจะทำตามไม่ทำตามเนี่ยนะอันเนี้ยไม่ใช่สิทธิ์ ไม่ไม่ใช่อะไรที่ผมจะต้องไปก้าวก่ายนะครับเขาจะเข้าใจไหมผมมีหน้าที่เชียร์ผมก็เชียร์ของผมนะครับไม่ได้แบบว่าเฮ้ยน้องทำไมฐิสาไม่ทำตามไม่นั่นไม่นี่ไม่มีสิ่งนั้นนะครับ เออผมเชียร์ ตามที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตามที่หัวใจเรียกร้องแล้วเผอิญมีแฟนคลับที่เรียกร้องเหมือนกับผมอีกหลายคนนั่นแหละผมก็เลยแบบยิ่งดีใจนะครับนี่ก็ผมกำลังจะหาอีกท่านหนึ่งที่ที่เมนแล้วอยากให้ผมทำนะอ่านี่นี่คุณโรสบิงอีกคนหนึ่งนะฮะ คู่ยูทินี่ทำให้นึกถึงคู่ก๊อต ลิชชี่เลยค่ะทรงเดียวกันเลยผู้หญิงเงียบๆเรียบร้อยกับผู้ชายขี้เล่นก็อดเข้าหาแบบเพื่อนอยากให้ฐิสาสมหวังแบบคู่นี้นะครับนะแล้วที่เขาเชียร์ผมว่าทำไมไม่ให้ทำเหรอคะ จากคนที่ชอบฐิสาก็ไม่ได้อะไรกับคลิปแนวนี้นะคะถ้าน้องไม่ได้เสียหายนะอ่า คือผมก็แอบเข้าข้างตัวเองนะโรดบิงก็น่าจะมองว่าที่ผ่านมาผมยังทำไม่เสียหายนะแล้วผมก็ไม่อยากให้เสียหายหรือถ้าเกิดว่ามองว่าประเด็นไหนเสียหายก็พูดมาได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่ผมทำเข้มฐิสาเนี่ย มีคนไม่เห็นด้วยอยู่พอสมควรอาจจะน้อยกว่าคนที่อยากให้ทำนะแต่อันนั้นน่ะเขาค่อนข้างจะปิดกั้น อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะบอกว่าฟรีดอมแต่ตอนนี้ทำไมคนถึงปิดกั้นผมน้อยอ่ะคุณลองคิดดูหนึ่งอาจจะเพราะว่ายูโรใช่จริงๆแต่ผมว่ามากกว่านั้นครับ โลกเปลี่ยนไปแล้วถึงแม้จะเป็นแค่สองปีที่ผ่านมาแต่ ทุกวันนี้คุณก็รู้ว่าค่านิยมของคนในสังคมค่อนข้างจะ freedom เยอะขึ้นโอเคในบางส่วนอาจจะไม่ดีแต่หลายส่วนผมก็มองว่าเป็นเรื่องดีแล้วเขาก็เปิดไงคนจะมีความรักถ้าเขาไม่ทำอะไรเสียหาย ก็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 โอเคนะนี่ใกล้จะครบสิบห้านาทีแล้วผมต้องระวังนะอย่าให้เกินเอาเป็นว่าอย่างนี้ครับคืออ่ะมีมีแฟนคลับจากยูโรเนี่ยที่เข้ามาด้วยนะผมหมูแบบผมยินดีต้อนรับคุณ My Melody for for ten นะครับชอบประโยคนี้ครับอาจจะอาจจะอ่านยาวไม่ทันนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ขอยูที่เป็น safe zone ให้ยูโรก็พอแล้วนะจะเป็นแฟนไม่เป็นแฟนไม่เป็นไรแฟนคลับต้องมีเหตุผลมากนะดูนิ่งๆดีในฐานะแฟนคลิปยูโรอยากให้จิ้นแล้วสบายใจมากกว่าไม่ต้องมาตามด่านางเอกคนต่อๆไปของยูโรนะนี่นี่ยูทีทำได้ดีนะฮะแล้วก็ยูโรก็โดนกดโดนด่าจากฝั่งนั้นมาเยอะเหมือนกันถ้าสับหรือทำอะไรไม่ค่อยถูกใจแต่อย่าอย่างไรเขาก็ไม่ปล่อยมือยูโรอยู่ดีเพราะงั้นยูโรจะหนีจากคู่จิ้นลำบากอยู่นอกจากมีแฟนแต่ถ้าฮีมีแฟนไม่ใช่คนของตัวเองก็โดนอีกนะแล้วยูโรเหลืออะไรได้ได้ไหมนะแต่แฟนคลับตรงนี้ก็เข้าใจนะยูทีนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ